ค่ะวันนี้เราก็มาเก็บบลูเบอร์รี่แล้วนะคะ เพิ่งมาถึงป่านี่แหละค่ะแล้วก็เลยดูสักหน่อยนะคะว่าเป็นยังไง วันนี้ดูเหมือนจะโอเคนะคะเมื่อกี้น้องเขาก็บอกว่าเขาไปเก็บบลูเบอร์รี่มาเหมือนกันนะคะ เขาก็จะเอามาโชว์เหมือนกัน เขาก็ได้สองลิตรเองค่ะเขาไปเก็บแป๊บเดียว นี่ก็ได้สองลิตรเหมือนกันนะคะคือสุกแล้วนะคะ กำลังเก็บเหมือนกันนะคะแต่ว่า ขอเก็บเข้าปากเข้าปากก่อนนะคะเพิ่มพลัง ไปค่ะเอ๊ะเอาที่ตักก่อนนะคะ เดี๋ยว ค่ะตอนนี้เราก็นี่นะคะเก็บวันนี้สบายมากเลยนะคะไม่อยากจะบอกนะคะว่า น่าจะได้หลายลิตรอยู่นะคะใครยังชั่วนะคะมาแบบ บ่ายๆค่ะรอบนี้เปลี่ยนมาบ่ายๆนะคะ คือเออ ก็ดีนะคะตอนเช้าวันอาทิตย์ที่มาวันนั้นคือโอ้ย ร้อนตับแลบเลยนะคะ จะได้นะคะจะหกเจ็ดลิตรไว้แช่กินตอนหน้าหนาวนะคะ อย่างมันอยู่นะคะ มีกำลังใจแล้วค่ะ จากน้อยก็ สักชั่วโมงหนึ่งได้สัก ห้าลิตรนี่ถ้าจะ work นะคะ ได้จริงๆนะคะ ยังเก็บก่อนค่ะ ค่ะก็ดูแกเก็บพางๆนะคะยังก็เก็บนะคะ ก็หาที่ตั้งกล้องได้พอดี ตัวเองก็อยู่เยื้องๆกันนี่แหละค่ะ อันนี้ ยังไม่เดินไปไหนนะคะนี่แต่ว่าแค่มุมนี้ อย่างที่เห็นนะคะ เก็บง่ายมากเลย กำลังใจมาแสนแปดค่ะ อุ้ยยุงเยอะมากเลยนะคะ ระหว่างที่เก็บนี้ก็ ประมาณนี้แหละค่ะ โยโยค่ะแกบอกว่ายุงเยอะมากเลยนะคะ ซึ่งเอี้ยงก็เห็นด้วยนะคะมีแต่ตัวใหญ่ๆบ้านเราก็ ยุงป่าดีๆเนี่ยนะก็คือสามารถทำให้เป็นไข้ได้เลยนะคะ นี่นะคะ ได้เยอะอยู่นะคะว่าไป เอี้ยงนั่งเก็บไปได้นะคะไม่เหมือนแกแกชอบนั่งเก็บอะค่ะ เอี้ยงนะคะต้องยืนยืนแบบนี้นะคะแล้วก็ปวดแอวปวดเอว บ้านเรานี่แหละค่ะ ก็ไม่รู้นะคะว่าจะได้เยอะหรือเปล่านะคะเดี๋ยวจะเอาให้ดูนะคะตอนที่ไปเท เมื่อกี้เก็บไปตรงก้อนหินก้อนนู้นนะคะก็เพิ่งออกมานี่แหละค่ะคือยุงเยอะมากเลย ก็เลยเอาของออกมาเก็บไว้ตรงฝั่ง ฝั่งนี้แหละค่ะรู้สึกว่ามันจะโล่งกว่ากันนะคะก็ไม่เข้าใจนะคะว่าทำไมแกชอบไปที่มันอันนี้นักนู่นนะคะกำลังเก็บอยู่นะคะ คุกเข่าเก็บนะคะ ซึ่งต่างกันนะคะแต่ยังก็เวลาอู้นะคะตอนนี้นี่ ออกมาจากมุมตรงนั้นนะคะดีมากเลยนะคะ นู่นนะคะ ก็จะเก็บต่อนะคะตรงนี้นี่จะพามาเก็บตรงที่ทางเดินเข้านะคะไม่ค่อยเก็บจริงจังสักทีนะคะ มีแต่ไปเก็บที่อื่นอู้เดินมาก่อนนะคะตรงทางเข้านี่แหละค่ะที่มีเหมือนกัน แกชอบเมินตรงทางเข้านะคะ มาแล้วค่ะ ตรงทางเข้านี่ก็มีนะคะ โอ้ยงึดงึดอีกแล้วค่ะ มาดีกว่าค่ะ ตรงนี้มาเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่ง เพราะครั้งแรกที่มาเก็บก็ยังเก็บไม่หมดนะคะ เขาก็ยังพอมีหลงเหลืออยู่นะคะ นู่นนะคะ รอบนี้ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ แต่ครั้งแรกที่มาเก็บกันก็อ้า พักก่อนนะคะ นี่คือการพักหรือว่าอู้นะคะ สวยนะคะ ตอนนี้นี่เราจะเก็บให้ดูนะคะ โอ้แต่ถุงมือทั้งสองข้างก็ร้อนนะคะ ก็เลยต้องถอดหน่อยนึง ถ้าเป็นอย่างนี้จะเก็บง่ายกว่ากันหน่อยนะคะ ครั้งแรกที่มานี่คือไม่ได้เลยนะคะ รอบ รอบนี้จะเอาให้หมดเลยนะคะ ลูกใหญ่ๆเนี่ย เขาก็เก็บกันอย่างนี้แหละค่ะแต่ยังก็ เก็บเป็นบ้างไม่เป็นบ้างนะคะ ลูกเขาก็แตกอะไรบ้างนะคะ ประมาณนี้ ตอนนี้ก็เป็นเวลาชั่วโมงครึ่งแล้วค่ะ ประมาณห้าโมงครึ่งแล้วนะคะ ดวงอาทิตย์ แล้วก็เก็บยังเก็บอยู่จนกลุ่มนี้แหละค่ะ ลูกใหญ่ๆนะคะ เอาได้ อยู่ประมาณนึงนะคะ นี่แหละค่ะ อุปกรณ์เก็บได้ลูกใหญ่นะคะ ไปกันดีกว่าค่ะ เริ่มเหนื่อยแล้ว ได้เยอะอยู่นะคะวันนี้ ไปนู่นนะคะ อยู่นู่น อ้าว แกก็มาเก็บอยู่นี่อีกนะคะนึกว่าแกจะไปไหนแล้ว
Kuumana sitten tarvitsee,
ค่ะ ตอนนี้เราก็นี่นะคะ
emme uida. No se katsoo sitten.
ได้ครึ่งถังจริงๆนะคะ วันนี้พอแล้วค่ะ เหนื่อยค่ะ ไปกันดีกว่านะคะ ได้ชั่วโมงครึ่งได้ครึ่งถังนี้ก็โอเคนะคะ ไม่ได้หวังรวยนะคะ เอี้ยงหวังมาเก็บเอาไว้กินนะคะ ขณะที่กำลังทำความสะอาดนะคะ ผู้ช่วยก็มาแล้วนะคะ มาช่วยสังเกตการณ์เหมือนเดิมค่ะ ไม่รู้จะช่วยนานหรือเปล่านะคะ นี่มาแป๊บๆนึงนะคะ มาบอกว่าเราเสร็จแล้วไปเอาไปประตูให้เรานะคะ นุชไปแล้วนะคะ ผู้ช่วยเอี้ยง นี่ก็คือบลูเบอร์รี่ที่เก็บมาได้วันนี้นะคะ ประมาณสี่ลิตรครึ่งนะคะ อีกครึ่งลิตรยังแช่ตู้เย็นไว้แล้วค่ะ ที่เหลือนี่จะเข้าช่องฟรีซไว้นะคะ ทำความสะอาดนานมากเลยนะคะวันนี้ แต่ก็โอเคค่ะ เมื่อวันก่อนนู่นไปก็ได้สองลิตรครึ่ง วันนี้ก็ได้สี่ลิตรครึ่งแล้วก็โอเคนะคะ ก็จะไปอีกเก็บไปเรื่อยๆค่ะ ได้สักสิบลิตรก็พอแล้วค่ะ